แกงเห็ดทอดเพื่อน แกงเห็ดเนี่ยกับข้าวเพื่อน เดี๋ยวรอให้ผักอัน กล้วย อันนี้เพื่อนทำกับข้าว ทำกับข้าวเพื่อน อันนี้เรียบร้อยแล้วเพื่อนแกงเห็ด แกงเห็ดทอดเรียบร้อยแล้วเพื่อน เดี๋ยวไปเสิร์ฟอาหารให้หลานก่อนเด้อ เป็นกระดองไก่
โอ้เก่งหรือว่ามันเป็นว่าดีสุดละ
นี่ต้มน้ำเกลือเพื่อน เดี๋ยวเอาแกงส้มก่อนเด้อ ทำกับข้าวเพื่อนโอ้ยฮ้อน เหียแตกเหียแตกแต่ก่อนเด้อ กับข้าวแล้วละเพื่อน เรียบร้อยแล้วเพื่อนแกงเห็ด
ไอ้ป้อนนะไอ้ป้อน
อันปั่นก็หิ้วข้าวเพื่อน
นี่ ไม้
ต้มเห็ด อันนี้แกงเรียบร้อยแล้วเพื่อน อาบน้ำ จะติดห้องหลานกินข้าว ต้มทิ้งไว้ให้มันอันนี้ก่อนเพื่อน
ปอน ปอน เข้า
ตาห้องหลานกินข้าวเพื่อน ตาถีบห้องหลานกินข้าว
อย่างอ่ะไม่ได้กินกัน
หลานก็บ่กิน
อย่างโอ้ยเปื่อยไปได้เนี่ย
ตาก็ห้องกินข้าวหลานก็เมาเล่น เนี่ยชีวิตบ้านเฮาเป็นยังไงเพื่อน มีแต่เฮาเนี่ยทำกับข้าวเขากินก่อนเฮาบ่ได้กินง่ายดอกทำกับข้าวให้ลูกให้หลานก่อนเพื่อน ตั้งกองกันลำบากเพื่อน เดี๋ยวก่อนวันหน้าก่อนห้านี่แต่ช่วงนี้ถ้าขั้นคลิปย่อยๆพอให้เด้อย่อยๆจะทำคลิปทำกับข้าว ถ้าวันพุธ
ก็
ฝนตกเพื่อน ถ้าวันพุธถ้าเขาได้ไปเก็บเห็ดกันอาทิตย์นะ เดี๋ยวให้ถ่ายคลิปให้พอเด้อ ถ้าไปเจอเห็ดทอบเราถ้าไปดอยใดเขาจะพอวิวสวยๆมาให้ แต่วันพุธนี่ไปเจ้า เดี๋ยวหอยไปตวย ถ้าไปวันนี้กับแกก็ถ้าจะได้ไล่อยู่เพื่อนอย่างน้อย เฮานี่ก็อย่างน้อยก็ได้อยู่3 ลิตร4 ลิตรแกว่ากำลังออก กำลัง เห็ดกำลังออก เดี๋ยวนี้ฝนตกดอยมาเพื่อน แกจะพาไปแต่เฮาบ่ฮู้ตีดอยดอก เดี๋ยวถ้าไปจะเก็บภาพสวยๆมาให้ดูเด้อเพื่อนเด้อ เก็บภาพงามๆมาให้พอ ต้มน้ำเกลือไว้ก่อนเพื่อน ต้มน้ำเกลือแล้วก็จะ อัดช่องฟิตไปก่อน แล้วส่งไปให้ลูก ถ้าวันหน้าได้ไป แอลห้ายายนำยายเข็มนะ พอฝนตกดอยเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูฝนเด้อบ้านเฮาอ่ะ พอดู พออากาศดู พอฝนตกดูเพื่อน ดอยบ้านเฮาอ่ะ บ่มื้อนี้เห็ดก็จะออกละเพื่อน ตากินข้าวแล้วนี่ต้มเห็ดนี่เพื่อน
ปอน กินข้าว
ตาก็ห้องหลานหลานก็บ่มากินสักเตี่ยเพื่อนเอ้ย
ไม่เกี่ยว
แกก็เป็นคนที่แปลกนะ อันละอ่อนบ่ค่อยกินพร้อมเฮาดอก มันกินคนละเตี่ยแกเขากินพอกันเด้อเพื่อนเด้อ จะกินได้บ่เพื่อนฮ้อนนะ
ปาน
ต้มน้ำเกลือให้หลาน ต้มน้ำเกลือให้หลานถ้วยหนึ่งเพื่อน ให้ตัวหน่อยหั่น อันปัน โอ้ย ฮ้อนเพื่อนเฮ้ย ฮ้อน กินบ่ได้เพื่อน ฮ้อน ที่จริงเขาต้มไว้หมดแล้วน่ะ เขาต้มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเพื่อน ข้างในสุกละ เห็ดนุ่มเหมาะแท้เด้อ เฮาบ่ฮู้ว่าได้กี่นาทีแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวเฮาผ่อเวลาก่อนเด้อ จำบ่ได้ใส่แว่นตาเหีย คิดฮอดเพื่อนๆ เด้อ ถ้าเฮาไปดอยก่อน เฮาเซาะเห็ด เฮาจะถ่ายรูปมาให้ผ่อเด้อเพื่อน ถ้าหันคลิปทำกับข้าวย่อยๆ ดูให้ได้เด้อเพื่อนๆ ขอบคุณล่วงหน้าเด้อ ขอบคุณจ้า